คนถามผมตลอดเลย ถ้า work from home กันขนาดนี้ ถ้าธุรกิจเป็นแบบนี้ ถ้าโควิดนี้เป็นแบบนี้ พื้นที่สำนักงานยังจำเป็นอยู่ไหมนะครับ ผมตอบได้เลยครับว่าจำเป็นครับ แต่เราต้องฉีกตำราเดิมที่เคยใช้กันอยู่ สองร้อย กว่าปีเนี่ยทิ้ง สวัสดีครับ เอกครับ อายุธพร บูรณกุล เอ่อ Executive Director Head of Workplace Strategy and Project Service บริษัท Knight Frank ครับ โควิด สิบเก้า ทำให้รูปแบบทุกอย่างในในเรื่องขององค์กรในเรื่องของ business เปลี่ยนไปหมดเลยครับ เราแทบจะต้องฉีกตำราทุกอย่างทิ้งไป ในรูปแบบของการทำงานเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างอย่างมากอย่างมหาศาลนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของความคิด mindset mindset ทั้งของผู้บริหารและของคนทำงานที่เปลี่ยนไปนะครับ การมาออฟฟิศอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นขนาดนั้นอีกต่อไปนะครับ ไม่ใช่ไม่จำเป็นในเชิงของการทำงาน แต่ไม่จำเป็นในเชิงของสุขภาพนะครับ อันที่สองคือเรื่องของจาก mindset แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของ behavior ก็คือพฤติกรรมการทำงาน เป็น hybrid workplace บ้างนะครับทำที่ออฟฟิศแทนที่จะนั่งโต๊ะอยู่ตรงนั้นตรงนี้บ้าง เริ่มเป็น activity based มากขึ้นนะครับ อันนี้คือพฤติกรรมการทำงาน ขณะเดียวกันสิ่งสุดท้ายครับคือกายภาพหรือ physical แน่นอนครับเมื่อ mindset เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนะครับกายภาพของพื้นที่ทำงาน การออกแบบการใช้พื้นที่ทำงานก็เปลี่ยนไปด้วยครับ รูปแบบของแต่เดิมที่ออฟฟิศจะมีสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโต๊ะนะครับเต็มไปหมดเลยมีห้องประชุมมี reception ตอนนี้ก็โต๊ะส่วนตัวน้อยลงนะครับมีรูปแบบที่เป็น collaboration หรือพื้นที่ทำงานร่วมกันมากขึ้น พื้นที่ที่ให้คนได้เลือกทำงานมากขึ้น เพราะฉะนั้น สาม ส่วนครับที่โควิดกระทบอย่างรุนแรงทำให้องค์กรเปลี่ยนเรื่องของ mindset เปลี่ยนนะครับเรื่องของพฤติกรรมหรือ behavior ของคนทำงานเปลี่ยน แล้วก็เรื่องของกายภาพหรือ physical พื้นที่ทำงานเปลี่ยนครับ